สิออกมาร้านค้าก็เลยหยิบขนมให้ก้อนหนึง ก้อนละ5 บาทละขนมก็ได้
อืม
มาหอดก็เลยว่าแกะให้แน่พ่อว่าซั่น แกะแล้วมันก็ย่างไปว่างไว้หั่น โดนเติบอยู่ดอกแต่บ่ทันได้ถามมันตอนนี้เนาะเฒ่าเนาะ บาดนี้
อีแม่อีหลาได้รถไหมเหรอได้
บาดนี้มาเว้าเรื่องรถบาดนี้เว้าเรื่องรถเลยก็เลยถามเลขบาดนี้ถามเลข ก็เลยให้เพิ่นไปถาม ไปถามมาดู เพิ่นก็ไปยืนคุยโดนเติบ ก็ได้มา
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แม่โอกาสหน้า
เออสิได้มาอยู่ดอกเพราะว่าเลขมันยังบ่เปลี่ยนอยู่
ได้มาแท้เลขสิ
เลขมันยังบ่เปลี่ยนอยู่
จ้า
ที่จริงมันบ่เปลี่ยนนี่มันคักเลยเนาะ
แม่น ก็ยังบ่เปลี่ยนดูนี่ห้วย
รอแต่ว่าน้องสิย่ำบ่เนาะพ่อเนาะ
แม่นต้องย้ำขั้นนั้นย้ำคือเก่าแต่ถ้าเปลี่ยนก็อาจจะไปเปลี่ยนใกล้ๆมือเพราะว่าเมื่อวานนี่ก็ถามคักแล้ว
ค่ะ
เอาได้ขนมมากอะเอาไป ให้เพื่อน บัดนี้ไปยืนคุยกันโดน กลับมา ได้ตัวซี่อาจารย์
อืม
ยายก็เลยว่าเอ้าได้ซี่ก็บ่ได้หยังแล้ว ว่าเป็นเลขวิ่งได้นี่ว่าซั่น ไปเอาไม่อีก มันก็ไปแล่นว่าง่ายๆเมื่อวานเนี่ยก็ไปอีก ก็ไปยืนคุยแล้วก็เลี้ยวหลังพร้อม แล้วก็ยืนก็เริ่มไปหายายว่าตัวได้ล่ะตัวห้าว่าซั่นนะ
โอ้ได้ตัวเก่า
แม่น บ้านนี้ผมก็ดีใจแต่ว่าเอ้า หลานก็บอก ตัวเก่า คือตัวเก่านี่ล่ะหลายๆเราอะ ผมก็เลยอุ่นใจว่า
มันคือตรงกันแท้ติ
มันตรงกันนะ มันตรงกัน
คืออยู่ตัวนี่ติพ่อ
ก็เลยว่าสิไปให้ยายเป็นคนซื้อสิพายายไปซื้ออยู่อำเภอ
ครับ
เพราะว่ายายเราดวงดีเนาะจ้า
ยายดวงดีผมสิบ่ซื้องวดนี้เพราะว่าผมรู้จักว่าดวงบ่มีแล้ว ดวงบ่มีแล้วผมบ่ซื้อสิให้ยายซื้อ แน่ <laughs>
แต่ว่าหลานเมื่อวานนี่ผู้ใดเอาขนมให้เพิ่นก็จ้าพ่อ
ร้านค้า
อืม
ผมไปซื้อน้ำแข็งซื้อน้ำตาล แล้วก็ซื้ออหย่างในหลายอย่างอยู่หรอกเมื่อวาน
โออิซิเรามักโออิซิ
บ้านนี้ ซื้อเอาไว้ซื้อหยังให้เขาหั่นละ
จ้า
บ้านนี้ตอนซื้อออกมาร้านค้าก็เลยหยิบขนมให้ก้อนหนึง ก้อนละ5 บาทละขนมก็ได้
อืม
มาหอดก็เลยว่าแกะให้แน่พ่อว่าซั่น แกะแล้วมันก็ย่างไปว่างไว้หั่น โดนเติบอยู่ดอกแต่บ่ทันได้ถามมันตอนนี้เนาะเฒ่าเนาะ บาดนี้
อีแม่อีหลาได้รถไหมเหรอได้
บาดนี้มาเว้าเรื่องรถบาดนี้เว้าเรื่องรถเลยก็เลยถามเลขบาดนี้ถามเลข ก็เลยให้เพิ่นไปถาม ไปถามมาดู เพิ่นก็ไปยืนคุยโดนเติบ ก็ได้มา ตัวซี่ว่าซั่น ยายก็เลยว่าห้วยตัวซี่ก็บ่ได้เงินแล้วมันไม่แต่ตัวซี่บ่แม่นเลขวิ่งเด้นี่ว่าซั่นเอามาไหมว่าซั่น ก็เลยไปอีกก็ว่าง่ายๆก็ไปปั๊บๆเลยเด้ย่างไปโลด บ้านนี้ก็ไปยืนโดนเติบ ยืนแล้วก็เลี้ยวหลังเบิ่ง แม่ใหญ่เพิ่นพร้อม โดนเติบย่างมาตัวใดล่ะ ตัวสี่ตัวห้าว่าซั่นบาดนี้เอ้า มันก็ยังตัวเก่าอยู่ แต่มันก็เคยบอกคือจังงั้น51 15อันบ่
จ้ะ
มันก็บอกเป็นแบบนี้แหละมันบอกซ้ำแบบนี้
ถามยามใดก็สิว่า
บอกแต่ตัวเก่าหั่นล่ะ
คำเก่า ค่ะ
แต่ว่าเอื้อยมันเลยว่ามันคือบอก
อันมันบอกว่าจังได๋เฒ่าหึ
เก่า
มันว่าอัน
บาทมันออก 51เจ้าที่สองมันมาเบิดแล้ว
5 5 51 บอกมันว่าจังไดก็คือตอนนั้นหึ
วางไหนว่าเบิดแล้วออกเจ้าที่สองอ่ะ
อัน บ่อันตอนนี้แม้ตอนนั้นมันว่า5115อันบ่ มันบอกตัวเก่าหั่นนะ
51โอน51
51จังดอก
เมื่อว่า51
51แต่มันบอกแต่51จังล่ะ
จ้า
รอบสองมาก็51เนี่ย
อีแม่
คนก็บ่เชื่อหรอกแต่พ่อใหญ่มันก็ยังบ่เชื่อ
ไปนั่งพุ่นก็ได้ไปนั่งน้ำอีพ่อ
อืม
นั่ง
อันนี้คือแต่ก่อนเนาะ
บาดนี้งวดนี้นี่เฮาก็สิบ่เชื่อมันอีกนี่
เพราะมันตัวเก่าติพ่อ
มันตัวเก่าอีหลีอ่ะเฮาก็สิบ่เชื่อมันแต่ก็สิเสียสละอยู่1,000
ค่ะคือว่าใจอีแม่
ก็ให้ยายแหละเสียสละ1,000
แต่ว่าตอนเพิ่นเว้าเพิ่นเห็นว่าโตสี่โตห้า
ตัวสี่ ตัวสี่ตัวห้า
เพิ่นบ่ว่าอันนั้นคือเฮา
เมื่อวานนี่นะมันมามันไปเบิ่งแล้ว
แต่เราอยากกินเหล้าเด้
มันก็มา
หืม
เราอยากกินเหล้า
มันก็มา
มื้อเจ้าเมื่อน่ะ
บาดนี้ก็เลยอัน
มื้อเจ้าเมื่อแม่มันเลยมาหับเมื่อแม่
ผู้ใดอยากกินเหล้าไหม
โอ้เฮาสิเว้าทั้งพุ่นบ่
มา
เอา
เออ
มามามาพี่แม่
อ่า
นั่งอยู่ข้างกันพี่แม่
มาเที่ยว
เที่ยวก็บ่เป็นหยังดอก
มาเที่ยวโลดว่าเป็นหยัง
เป็นหยังตามสบายเลย
แม่มันเลยโทรมา
อืม
เอามานั่งน้ำกันแม่
หลานอยากกินเหล้าเมื่อฮอดบ้านนี่พ่อพ่อกินเหล้าเถอะว่าซั่น
โอ้
นั่งอยู่พี่ก็ได้ดอก
อีนั่งน้อยๆบอกว่า
เออ
นี่แม่มันก็
อยากกินเหล้า
แตงน้องน้อง
ใกล้กันแม่จัง
ชวนพ่อ
แตงโมน่ะ
จะได้ยินเสียง
กินเหล้า
น้องแตงโมบอกว่า
เออชวนพ่อกินเหล้า
แม่น
ป้า
บอนบอกเอื้อยมันก่อนติมติมมึงไปเอิ้นอีพ่อมากินเหล้าโด้ว่าซั่นเอ้ากินเหล้าอยู่ไสผู้แม่มันเลยว่า
ปกติ ปกตินี่สิ
อยากกินเหล้าแม่ว่าซั่นมันว่าน่ะนะ
ย่ามผู้ใหญ่กินนี่สิเข้าไปใกล้บ่พอกินเหล้าจังนะ
บ่ มีไผกินเหล้าอยู่นี่
อืมว่า
บ่มีใครกินเหล้าเด้
โดนๆยามเขามาพ้อกันพุ่นเขาจังสิกินเหล้า
ยามเทศกาลก็มาโท่มกัน
แม่นเขา
ยามลูกเต้า
จังค่อย
สิกินเบียร์กินหยังน่ะ
มาพุ่นน่ะเขาจึงสิ
จ้า
ยามลูก
เหล้านี่
กินเหล้า
เต้ามาลูกหลานมาเพิ่นดี
สิบ่กิน
แต่อันนี้น่ะสันนิษฐานว่าผมเฮ็ดลาบไปแล้ว
ติ
บ่ได้เอาเหล้า
บ่มีเหล้า
อืม
มีอยู่ลาบอ่ะน่ะแต่บ่มีเหล้า
โอ้เฮ็ดลาบถวายเพิ่น
ค่ะ
แม่น
มื้อนั้นว่าเฮาอัน ถูกเลขเลยก็เลยว่าบ่ได้อันนั้นดอกก็สิบ่ได้ปลงบ่ได้หยังดอก
แล้วข้อยก็บ่ได้ว่าเหล้าข้อยว่าน้ำแดง
บ่ได้ปลงบ่ได้หยังดอกว่าแต่งพาเขาไปสู้กันกินซื่อๆนี่ละ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
บาดนี้
แม่มันก็เลยถามบัดนี้
บ่ได้กินเหล้าติมันสิ
ผิดสังเกตแล้วได้ถามไปรับโรงเรียนมื้อวันจันทร์
ไปบอกลูกบอกหลานว่าอยากกินเหล้านะ
ว่า
มื้อแลงนี่ล่ะสิให้เพิ่นกินมื้อแลง
ก็เลยว่าผู้ใดอยากกินเหล้าอีหลาว่าซั่นเพื่อนว่าซั่น
อืม
เพื่อนว่าอยากกินเหล้าว่าซั่นเอาว่ามันอีหลา
เพื่อนอยากกินเหล้า
บ่อยากกินเหล้าบ่อีหลาบ่อยากเพื่อนอยากกินเพื่อนเลยมาบอก
โอ้
เพิ่นบอก
ก็เลยซื้อมาไว้แล้วบ่ทันได้เอาให้อยู่
เพิ่นบอกเพิ่นหยังนี่เพิ่นอยากได้อีหยังบ่วะเพิ่
ว่ามื้อแลงนี่ล่ะ
อยู่นี่บ่
นซื้อกับครับ
บ่เห็นมันบ้างเลยเนาะเฒ่า
ฟังได้
อันว่าเพิ่นอยู่นี่บ่เห็นแต่หมู่ว่าอยากได้อันนั้นอันนี้เนาะ
เออเพิ่นบ่ทันได้บอกบ่
บ่ เพิ่นบ่อยากได้หยังเด้
ค่ะ
บ่เห็นว่า
แต่เพิ่นจังซี่ล่ะ
บ่เห็นว่า
ไม่ได้อยากกินเหล้าแล้วติ
คันเฮาสิเอาไปเอาสารเอาหยังงามๆมาเพิ่นก็บ่เอาเพิ่นสิเอาแบบนั้นแหละ
เอาซ้ำนั่นบ่
อืม
เอาซ้ำนั่น
แม่
แบบโบราณ
แม่น
เออแบบโบราณ
เฮียนทรงไทยเพิ่นบ่แม่
บ่เอา คนโบราณเด้
อืม
เป็นคนโบราณเด้อยู่นี่
เพิ่นมักทรงไทยเด้
แม่น
แม่น
ว่าคันเฮาเก็บท้องเฮาบ่ได้ไปฉีดยาเด้เฮาบอกปู่เลย
โอ
พยานเข็ม
้
แองสั้นบ่แม่
ผู้ดีคู่อย่างเดียวฮะเจ็บท้องหลายบอกไปไปฉีดยาโอ้ยนบขึ้นแล้วครับปู่เอ้ยอย่าให้ผู้ขาเจ็บหลายเด้ออย่าให้ไปหาหมอผู้ขาย่านเข็ม นอนหลับไปตื่นขึ้นมาคือเศร้า เฮากระเพาะนะ
อืม จ้ะ
หายปานปิด
บ่แม่น
แต่
ทิ้งบ่
เฮาเว้าเอาเองเด้
ว่าเพิ่นยายนี่เราอยู่กับหมองนี่เนี่ย
กับ ป
คุ้มครองเราดีอีหลีเด้
ูอันนี้บ่เห็นท่งไปบ่หั่นน่ะปูส่งหั่นน่ะเพิ่นสิเอิ้นข่อย
จ้ะ อ๋อ
ท่องไปใส่แม่แม่
ย้ายผีไป
อัน
บังเพิ่น
อยู่นี่นี่อยู่นี่นะ
เอ้า
ผีคุ้มมาสั่น
เป็นนั่น
พาไปเบิ่งได้บ่แม่มื้อนี้
ผีอยู่ มีไงผีห้วยไปหยังข่อยก็ย้านคือกัน
บ่
โอ้แต่ว่ามันเป็นภูมิเก่าบ่แม่
บ่เขาเจ้าย้ายมาจากบ้านฝางมาอยู่เขาเจ้าไล่
บ่ หน้าอยู่หั่นนะมาซื้อที่น่ะนะ
คือ
ค่ะ
ครับ
ที่
เฮาก็เลยไปไปเป็นลูกศิษย์เพิ่นบอกว่าเพิ่นมาใหม่ๆเนาะก็เลยไปซอย
เออบ่แม่นเป็นลูกศิษย์แล้วไปซอยเอออย่าไปว่าลูกศิษย์นะ
<laughs> ไปซอยเพิ่นเลยว่าคนเป็นลูกศิษย์เพิ่นนะ
บ่ละ
เพิ่นเลยว่า เพิ่นเลยมาหน้าเพิ่นเลยมาขอไม้ไผ่เพิ่นเลยหูจัก
ค่ะ
อืม
ยายล่ามยายล่ามมาสั่นจะว่าปูอยู่หน้าเจ้าอยู่หม่องใดอยู่โพ้น กันก็ว่ามันอยู่โพ้นนี้
จ้า
บ้านบ่เด้มันสิมีกับไผ่สองก่อสามก่อน่ะแม่นละเพิ่นอยู่หั่นล่ะ เพิ่นเลยวางซี่
อืม
พอตู้นี่บัด ซื้อรถเกี่ยวเขาบ่ เกี่ยวเขามา บ่ได้ไปบ่รอดเลย มันบ่บอก มันเป็นหยังไงเนี่ยมันสตาร์ทรถมันบ่บอกกูซะก่อนกูก็ย้านกูก็ตื่น
ค่ะ
อืม
กูบ่ให้มันให้ว่าซั่นปู่เพิ่นว่าบ่ได้อีหลีบ่ผ่านคือได้ขายเลยรถ
แต่เสียงดังเลยเด้ รถใหญ่ไหม
บ่ได้บอกบ่ได้กล่าวเพิ่น
ค่ะ
แม่น
รถใหญ่รถอัน
รถใหญ่น่ะ
เพิ่นตื่น
หน้าตัก 4เมตรพุ่นน่ะเออ
เพิ่นตื่น
ครับ
รถเกี่ยวเขา
ห้างลูกข่อยลุบ 200,000
คันบักใหญ่ล้อเล็กน่ะ โอ้เสียงสตาร์ทขึ้นบึ้ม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 
เพิ่นบ่มักเสียงดังบ่พ่อ
แม่น
บึ้มบึ้มอีหลีเด้
บ่คันบอกเพิ่นเพิ่นก็สินี่อยู่ให้บ่ได้บอกก็
แม่นอยู่ก็บ่ได้บอกบ่ได้เล่าจักเทื่อแล้วกัน
ลูกหลานมานี่อย่าตื่นอย่าท่วงเด้
แต่อีแม่มันก็บอกได้สามงวด
อ มา
แม่มันเด้แม่อีโมนี่
ค่ะ
ค่ะ
อีเอื้อยมันนี่บอกสองงวด บ่มีไผเอา
อืม
มีเฮาเอาผู้เดียวดอกเฮาเป็นผู้เลี้ยงมันอีเอื้อยมันก็ดี
จ้า
เฮาได้ผู้เดียว มันตบมือจังสิโลดฮ่าฮ่าฮ่าจังซี่น่ะ
นั่งซื่อๆแล้วก็ตบ
นั่งซื่อนี่เออ
อืม
จังซี่แล้วก็ยกขึ้นเก้าก็ห้าเก้าโลดแล้วผู้ขาก็โทรไปทันทีเลย เออบอกเขาเจ้าซื้อเรียกไข่แด่ซั่นน่ะก็ได้59ตอนนั้น เท่านั้นล่ะ
อันนั้นงวดหาเก่าบ่แม่
แมน
เพิ่นบอกมื้อเลขสิออกบ่แม่
บานนี้อีนี่นี่มันอีนี่นี่มันเลิศมันบอกตลอดอีนี่อีน้อยๆเฮาบ่ได้ถามตะกี้ก็มีแต่เว้าไปเฮาก็บ่ได้สนใจ
เด้นิดหน่อยน่ะบอกดีดีบอกดี หาเบิ่ง
ครับ
แม่นบอกดี
แมน อืม
บอกแทบทุกงวดแล้วไป แต่มา
ร้านเฮามีเท่านี้ล่ะเลนเฮาน่ะ
เฮาก็ให้ก็มาสนใจว่างไว้ๆนี่ก็ 2-3งวดมานี่ล่ะอ๋อสนใจ
ฟัง 00 นี่ล่ะศูนย์มานี่ล่ะแม่ใหญ่มันนั่นโอ้ยบ่อยากไปเฮ็ดงานบอกแน่เถินจังซี่นะมา
แต่กี้ก็บ่อยากสนใจกับมัน
อืมจม
คันซุบปึ๊บก็มาจอดรถปั๊บนี่มันสิเห็นรถนี่
ค่ะ
อ้าวแม่แล้วใครนอนอยู่นั่นมันสิว่างขึ้นนะ พ่อเตียงบอกพ่อเตียงพ่อเตียงอ้าวไม่ใช่ มันก็หันหลังเสียทีเฮาบัดหดสวนอยู่พุ่นแม่นบ่
จ้ะ
ค่ะ
แม่ว่าซั่นแม่มาเบิ่งว่าผู้ใดมานอนนี่นี่ แม่มันก็เว้าให้ฟัง มันตายอยู่นี่บ่เขาก็เลยวางสิเออเดี๋ยวมันอันตายอยู่นี่บ่เลขว่าซั่นหลุดแต้มเดียวแต้มเดียวเขาก็เลยว่าจังซี่ เอ้าเขาเดินหนีแล้วแม่ด่าว่าซั่นเขาบอก
อืม
เดินหนีไปพุ่น
แม่ลูกหลานมามื้อนี้บอกให้เพิ่นให้มีโชคมีไส้ในเด้อ
เออก็บอกอยู่
บอกขอบ
ก็ได้บอกแตะมือพุ่นลาเพิ่น
ไปบอกอีกเด้อมื้อนี้ก็บอก
เพิ่นบ่ได้มาหยังดอกเพิ่นก็มาขอเลขขอหยังเด้อ
จังไดก็ต้องดึงมา
ขอโชคขอ
ขอโชคขอหยัง
จังไดก็ต้องดึงมา
อย่าไปตื่นไปท่วงเขาเจ้าเด้อซั่นดอก
ขอโชคให้พี่น้อง FC ทั้งบ้าน
อืม
แต่43มันบ่เว้าอีกเด้
เว้าเที่ยเดียว
เออเว้าแต่มื้อนั้นแหละก็แล้ว
ข่อยว่ามันหวยหมู่เจ้า มันอย่าเว้ากลับเด้อไปบอกเจ้าเมื่อ
บ่มันบ่จักดอกเลข43ก็ยังบ่เว้า มันบ่ฮู้จักดอก
เอาสิพ่อ
สามสี่
ใส่วิจารณญาณเอาเนาะ
เนาะเออ
มัน3 4บ่มัน4 3
บ่34บ่นั่นละก็ซื้อกลับไปโลดละ
3443กลับไปน้ำละเนาะพ่อ
กินทอดไข่ก็เอา
แต่ก็สิซื้อไว้อยู่เด้
บ่แน่ดิตัวเพิ่นบ่เน้น
แน่เพิ่นอาจสิเป็นตัวกันตัวบังไว้ก็ได้
อืม
ก็สิซื้อไว้อยู่เพราะว่ามันก็บ่หลายโตเนาะเลขเนาะ
แม่นจ้ะ
5 4 4 4 5และ
43 44 45ไป
แม่น
เนาะพ่อเนาะ
แม่น
เป็นไล่กันพอดีค่ะ
บ้านนี้ เดี๋ยวสิเปิดอันนี้ให้เบิ่งเดี๋ยวเฮาเว้านี่จบก่อน
จ้ะ
ครับ
ผมบ่ได้เฮ็ดหยังเลยยามเว้นผมเบิ่งโทรศัพท์เบิดมื้อเลย
คือก็เอาปอเอาเปิด
อ่ะเดี๋ยว
กายยามเฮ็ดแล้วเวียก
งานพิเศษงานพิเศษ
ยามเฮ็ด
อีพ่อก็สิเปิด แต่ว่าตัวเลขนี่ยังอยู่คือเก่าอยู่เนาะพ่อเนาะ
แน่แน่ตัวเลขยังคือเก่าน้องแตงโมของแตงโมนี่
ตัวเลขยังคือเก่า
ยังคือเก่า
ของพ่อเตียงนะคะท่านผู้ชม
พ่อเตียงแม่ลำไพแต่ว่ากะตัวเลขได้มาจากน้องแตงโม
ครับได้มาจากลูกอันหลาน
เอง
เพิ่นก็มีเส้นเนาะจ้ะฟังเบิงฟังพ่อกับแม่เว้าสู่ฟัง
อืม
มีมาตั้งแต่แม่เพิ่นล่ะติจ้า
คนค่ะพ่อ
คัน